สวัสดีครับขออนุญาตยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตี๋จัดให้ Channel นะฮะซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์รถมือสอง คันนี้อยู่ข้างหน้าผมนี้ Ducati Diavel นะ ทำไมต้องทำเสียงหล่อ
สวัสดีครับผม
นะ ทำไมต้องทำเสียงหล่อล่ะดี
ไม่ต้องรอแล้ว
นะ
สำหรับวันนี้
อ่ะนะผมเฮียตี๋จัดให้ฮะร้าน TS Big Bike นะครับนะ วันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันไม่จำเป็นต้องทำเสียงหล่อ
ไม่จำเป็นแล้ว
เพราะอะไรรู้ไหม
อ่ะ
เพราะรถมันหล่ออยู่แล้ว
อ้าว
รถมันมีความหล่อนะของแต่งหลายๆแสนแบบนี้นี่ ต้องยกให้เจ้าคันนี้เลยนะ
ใช่
นานๆจะเจอสวยๆวิ่งๆแบบนี้อีกทีนะ
ครับผม
Ducati นะ Carbon Red ปี 2012 นะขอบอกว่าชิ้นงานคาร์บอน ชิ้นพลาสติกสีดำนี่คาร์บอนทุกชิ้น
คาร์บอนเลย
ยกเว้นไฟหน้า
ครับ
ยกเว้นหน้ากากหน้า
หน้ากากหน้า
ยกเว้นชิวหน้า นะฮะนอกนั้นคาร์บอนหมด
คาร์บอน
นะ งาน pure คาร์บอนทุกชิ้น
ครับผม
บางคนหน้าบางคนหลังและที่สำคัญเลยนะ Termignoni ตัวนี้นะ
ใช่
ท่อสูตรของ Ducati Diavel ตัวนี้นะ
อืม
ถ้าซื้อใหม่แกะกล่องนะ
อ๋อ
slip-on พร้อมสวมเนี่ย120,000
โอ้โห
เป็นไง
อืม
นี่รถมีราคาอยู่แล้ว
ราคาอยู่แล้ว
แล้วได้ท่อแต่ง เข้าไปอีก120,000ตอนแรกว่าจะระเบิดท่อขายไป
อืม
อยากจะแยกขายแต่ก็ ไม่ใช่นิสัยเรา
ใช่ไม่ใช่ใช่
เราชอบแบบว่า มันต้องเต็มอ่ะ
มันต้องเต็มอ่ะ
ต้องจัดเต็มอุด
รถ
เฟรมมีเครื่องใสๆรถไม่ชนไม่ล้ม
ใช่ ครับ
นะ ยางหน้าหลังเต็มปั๊มหน้า Brembo
แบมโบ้
นะ
แบมโบ้
เบาะเจลตัวนี้ Ducati Performance
ครับผม
นะท้ายสั้น นะ ท้ายสั้นก็มี นะฮะ
มา
กระปุก น้ำมันเบรกข้างบน Evotech
อีโวเทค
นะชิวหน้า คือต้องบอกกันว่าไอ้ตัว Diavel เนี่ย เวลาขับเนี่ยมันจะแรงปะทะลมจะเยอะถ้าไม่มีชิวแต่ตัวนี้พอมีชิวขึ้นปุ๊บเนี่ยลมมันลูกขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ อ่า
ลมลูกฟุบฟุบไปเลย
มันก็ลงผ่านไปเลย
ไม่โดนหน้า
ไม่โดน
ฟุบแล้วไปเลยเขาเรียกว่ามันมี
หาย
aerodynamic ที่ดีแน่เป็นไง
ครับ อืม
แน่นไหมความรู้
นั่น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 
โชว์นะ ส่วนฝั่งนี้ก็ คาร์บอนทุกชิ้นและตัวคาร์บอนตัวนี้นะขอบอกนะที่พิเศษสุดเลยคือปั๊มนี่คาร์บอนแล้วก็เป็นงานปั๊มเลยนะ
อืม
ปั๊มในตัวเลยนะ Diavel นะ
อืม
หม้อน้ำใหม่ๆนะอกล่างคาร์บอน นะ เกียร์โยง
สวยสวย
นะ ครอบนี่ครอบฝาครอบสเตอร์หน้า และที่สำคัญ โช้คหลัง
โชคหลัง
Öhlins นะ โช้คหลัง Öhlins นะ
อืม ดู
โช้คแก๊สนะโช้คแก๊สปรับได้นะ
อืม
ตัวนี้กึ่งนะโช้คกึ่งเนี่ยดูข้างหลังเนี่ยข้างล่างเนี่ยโอ้โหเนี่ยเหลืองเนี่ย
ครับ ข้างล่าง เนี่ยเนี่ยโอ้ย
นะ
ใช่ เหลือง
ถือว่า ถ้าเปิดราคาแล้ว คิดมากนะ
อืม
หันมาดูท่อแล้วก็ดูโช้ค
จ้ะ
เหมือนคุณได้รถฟรีเพราะว่าท่อ120,000
อืม ใช่
โช้คอีก100,000
ใช่
เท่าไหร่
200,000 220,000แล้ว
แต่ผมเปิดราคาเท่าไหร่รู้ไหม
ฮะ
219,000 บาท
210,000ก็ผ่าน
เหมือนคุณซื้อของแต่ง2ชิ้นแถมรถ
ใช่ แถมรถไปเอาไปขี่เล่น
นะ ไมค์คันนี้อ่ะขอบอกก่อนว่ากุญแจตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะอันนี้ไขฝาถังน้ำมันไม่เกี่ยวนะ
ขี่เลย
อันนี้กุญแจอยู่ข้างนอกกุญแจวางไว้อย่างเงี้ยเวลาเปิดปุ๊บ ดันขึ้น นะ
โอ้โหลูกเป็นไง
จอสี
จอสี
เป็นไง ไมค์คันนี้อยู่ที่ 61,000 โล
ครับผม
service เรียบร้อย
service เรียบร้อยเลย
สายพงสายพาน
เรียบร้อย
ลูกรอก
ครับผม
กิ๊บกิ๊บเครื่องนิ่งๆ
ใช่
นะขับทางไกลสบายแล้วขอบอกเลยว่า
อย่างวิ่งเนี่ยคันนี้
Ducati Diavel นี่เป็นรถที่เครื่องทนทานมาก
อืม
รู้ไหม ว่ารถของเขาเนี่ยทำมาเพื่อ คือพูดง่ายๆไว้ขี่ในทะเลทราย
ใช่
ผมไปอ่านมาแล้วรถพวกนี้ต้องลุย
อืม คือสมรรถนะสูงว่างั้น
นะ สมรรถนะสูงเครื่อง
เป็นรถสมรรถนะสูง
ต้องสเปคต้องแข็งแรง
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ การปรับโหมดนะจะมีโหมดนะตัวนี้
หมด
จะมีโหมดเขาเรียก
มีสปอร์ตอยู่นี่
นะมีสปอร์ตมี
สปอร์ต
touring นะแล้วก็มีคล้ายๆโหมด standard
ข้างบน
นะ อ่ะโอเคเรากดที่โหมดสปอร์ต นะฮะ traction control อะไรก็เพียบพร้อม
ครับ
นะ เอ๊ะ ดับก่อน
ดับก่อน
เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยโอ้โหแค่สตาร์ทก็รู้แล้วเครื่องไม่ดี
<laughs>
เมื่อกี้ผมไม่บิดคันเร่งนะลืมไปตัวนี้มันคันเร่งไฟฟ้า นะ
ไม่ต้องบิดเลย
ไม่ต้องบิดไม่ต้องบิดไม่ต้องบิดแต่อย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ย โอ้โห
หูจะแตก
สะเทือนอะ ร้านนี้สะเทือนกระจกมันปบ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 เมื่อกี้นะ
สะเทือน หูจะแตกขี้หูนี่มันเต้น
<laughs> นะเอานะก็ราคาฟังไปแล้ว
ครับผม ครับ
นะรถนี่รับประกันเครื่องยนต์ให้นะซื้อกับผมนี่นะ
ครับ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
บอกว่าใช้ยาวๆก็ใช้ยาวๆนะแล้วก็ที่สำคัญราคาโจร
ใช่ ราคาโจรเลยสำคัญ
นะ ไม่ใช่100,000 219,000 บาท
19,000 บาท
นะเงินสดเท่านั้นนะ
เงินสดเท่านั้น
จัดไฟแนนซ์หามาเอง
หาไม่เองเลย
นะเพราะว่ารถปี12นี่ถ้าจัดกรุงศรีจะผ่อนได้แค่ปีเดียว
ใช่
ผมก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจคุณมากขนาดนั้นขายเงินสดไปเลย
<laughs> เงินสดไปเลยถึงขนาดนั้นแล้ว
นะ แล้วคุณซื้อสดไปปุ๊บคุณเอาไปเข้านี่ พวกไอ้เมืองไทยเลสซิ่ง
ใช่ใช่
เมืองไทยเลสซิ่งนี่ได้100,000เหมือนว่าเอาเล่มไม่เข้าไม่ต้องโอน
เอาเลยไม่เข้าไม่ต้อง
นะก็เอาเงินมาหมุนใช้ได้อีก
ใช่
นะสำหรับท่านใดสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
0628352742
สภาพแบบนี้นะ200,000 ต้น
200,000ต้น
เหมือนคุณซื้อ Ducati 796 ปี 14ราคา 200,000 กว่าบาทเหมือนตามร้านทั่วๆไปที่เขาขายแต่นี่คุณได้
ใช่ ใช่
Ducati Diavel เครื่อง 1,200 แล้วซีซีของมันจริงๆคือ
1,200
1,260 ซีซี
โอ้โห
100 กว่าม้า
ใช่ ตัวนี้
นะ แต่ก่อนผมก็ใช้ไปเหมือนบินอ่ะเหมือนขี่ยานอวกาศนะไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
<laughs>